ตำนานแอ่งน้ำที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เฟอร์นันโด ตอเรสกับประตูแรกในสีเสื้อเชลซี เหตุการณ์นี้นะครับต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันสิบเอ็ด เชลซีเนี่ยสร้างบิ๊กดีลที่สะเทือนเกาะอังกฤษเลยก็ว่าได้ คว้าเฟอร์นันโด ตอเรสจากลิเวอร์พูลมาด้วยค่าตัวระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์แพงที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกณตอนนั้นเลยนะครับ เสียงฮือฮาดังลั่นครับเพราะเอลนินโยเวอร์ชันหงแดงเนี่ยโคตรจะโหด แต่พอย้ายมาในสีเสื้อน้ำเงินเข้มครับเหมือนพลังมันหมดไปใบไม้ร่วงกลายเป็นตอเรสโหมดเงียบซะอย่างนั้นผ่านไปหนึ่งนัดสองนัดห้านัดแฟนบอลเนี่ยเริ่มฝืนยิ้มแล้วครับจนในที่สุดนัดที่ สิบสี่ ก็ปลดล็อกได้เสียทีวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเชลซีเนี่ยเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมฝนเนี่ยตกพรำๆเลยครับสนามแฉะเล่นกันอย่างลำบากยากเย็นจนมาถึงนาทีที่ แปดสิบสี่ ครับนิโคล่าอาเนลกาเนี่ยแทงทะลุช่องให้กับเฟอร์นันโด ตอเรสหลุดเดี่ยวเข้าไปแต่ดันมีพีครับบอลไปอยู่ตรงแอ่งน้ำซะอย่างนั้นกองหลังเวสต์แฮมเนี่ยวิ่งผ่านไปเลยตอเรสไม่รอช้าครับหมุนตัวกลับมาซัดด้วยซ้ายบอลพุ่งผ่านโรเบิร์ตกรีนเข้าประตูไปสะใจทั้งสนามเลยครับมันไม่ใช่เพียงแค่ประตูธรรมดาเท่านั้นนะครับแต่มันคือประตูแห่งการปลดปล่อยแฟนเชลซีเนี่ยลุกเฮน้ำตาคลอเลยครับกองหน้า ห้าสิบ ล้านเนี่ยยิงได้เลยเว้ยคนดูก็ดีใจตอเรสก็ดีใจแม้จะไม่ใช่ลูกยิงที่สวยที่สุดในชีวิตของเขานะครับแต่มันก็เป็นลูกยิงที่โล่งใจที่สุดของทั้งตัวนักเตะและแฟนบอลณตอนนั้นด้วยจากวันนั้นครับไม่รู้ว่าตอเรสเนี่ยจะกลับมาเทพแบบร่างเดิมได้อีกไหมแต่ใครที่ได้ดูเกมครับจะไม่มีวันลืมลูกยิงจากแอ่งน้ำนี้แน่นอนและแฟนเชลซีนะครับชอบลูกยิงไหนของเฟอร์นันโด ตอเรสมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ